สวัสดีครับวันนี้ลานอเนกโซล่าเซลล์นะครับ มาติดนะครับปั๊มน้ำ นะครับของเขื่อนมูลบนนะครับคอนบุรีใต้นะครับ โคราชนะครับ ช่างไก่ครับวันนี้นู่นครับทุ่นลอยน้ำอยู่ตรงนู้นสูบน้ำขึ้นไปด้านบนนะครับ อยู่ตรงนู้นขึ้นแท้งขาวๆเลยครับขึ้นเขานะครับ สองแผงนะครับชุดนี้ใช้2ระบบนะครับ ใช้ไฟนะครับ ระบบ24นะครับผม นี่ตู้แรกนะครับ ตู้ที่2นะครับเป็นปั๊มน้ำนะครับ ใช้ได้เลยนะครับตอนนี้เทสน้ำไปนู่นแล้วนะครับผมไปเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เดินทางไกลนะครับวันนี้ช่างกำลังใช้ เครื่องปั่นไฟนะครับใช้เชื่อมเหล็กนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมวันนี้เที่ยวไกลหน่อย ครับ ช่างไก่ลงเล่นน้ำแล้วครับอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นระบบน้ำด้วยนะครับแล้วก็ใช้ไฟได้ด้วยหุงข้าวนะครับ พัดลมทีวีตู้เย็น นะครับ คาราโอเกะนะครับ เน้นปีใหม่แคมปิ้งชาร์จแบตโทรศัพท์ นะครับผม ติดต่อทีมงานแล้วได้ สวัสดีครับผม